อะคริลิคกันซึมมีคุณสมบัติอะไร ดียังไงใช้งานแบบไหนไปชมกันครับ อะคริลิคกันซึมคือผลิตภัณฑ์เคมีที่ช่วยป้องกันน้ำรั่วซึมได้ เหมาะกับการเคลือบดาดฟ้า หลังคาคอนกรีต ระเบียง หรือพื้นซีเมนต์ มีความยืดหยุ่นสูง ปกปิดรอยแตกร้าวได้ดี ทนต่อสภาพอากาศ เมื่อแห้งแล้วจะมีลักษณะเหมือนเนื้อฟิล์ม ช่วยปกป้องและยืดอายุการใช้งานของคอนกรีตได้ มีทั้งสีขาว สีเทา และสีเขียว ก่อนเริ่มงานควรทำความสะอาดพื้นที่ให้ดีก่อน อย่าให้มีฝุ่นหรือคราบตะไคร่น้ำ การยึดเกาะที่ดีขึ้นอยู่กับการทำความสะอาดพื้นผิวด้วยนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ของเรามีร่องรอยต่อทำให้น้ำสามารถรั่วซึมออกไปได้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทาอะคริลิคกันซึมนะครับ ก็จะมีเครื่องเป่าลม แปรงสำหรับทาขอบ ลูกกลิ้งสำหรับทาพื้นที่ใหญ่ และตะข่ายใยแก้วสำหรับเสริมความแข็งแรงครับ อะคริลิคกันซึมสูตรสำเร็จสามารถเปิดฝาแล้วคนให้เนื้อเข้ากันพร้อมใช้งานได้ทันที การทาอะคริลิคกันซึมจะเริ่มจากการติดเทปเพื่อ mark ตำแหน่งไม่ให้ทาเกิน ใช้แปรงทาบริเวณขอบและรอยต่อระหว่างผนังกับพื้นก่อน แล้วทาให้เต็มพื้นที่ในทิศทางเดียวกัน หากเป็นพื้นที่ใหญ่ให้ใช้ลูกกลิ้งและด้ามต่อยาวในการทา จากนั้นติดตะข่ายใยแก้วตามขอบมุมและรอยต่อเพื่อเสริมความแข็งแรงแล้วรอให้แห้ง 2 ชั่วโมง ต่อมาเริ่มทาชั้นที่ 2 ทับตะข่ายใยแก้ว โดยทาทิศทางที่ขวางกับชั้นแรกและรอให้แห้งอีก 2 ชั่วโมง ทาชั้นที่ 3 ให้กบรอยตะข่าย โดยทาสลับทิศทางกับชั้นที่ 2 รอให้แห้ง 2 ชั่วโมง ทิ้งให้แห้งสนิทก่อน ใช้งานจริงประมาณ 24 ชั่วโมง ถึง 7 วัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่และสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ หลังจากแห้งหมดทุกชั้นแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทดสอบกันว่าสามารถป้องกันน้ำรั่วซึมได้จริงหรือเปล่า จะเห็นได้ว่าไม่มีน้ำรั่วซึมออกมาเลยนะครับ ผมจะทดสอบกับตะกร้าหวายที่มีช่องว่างห่างกันประมาณ 2-3 มิลนะครับ จะสามารถกันน้ำได้ไหม เรามาดูกันครับ ผลคืออะคริลิคกันซึมที่ทาบนตะกร้าหวายสามารถกันน้ำได้นะครับ การทำงานช่างนะครับ ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และเครื่องมือช่างให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ เพื่อความปลอดภัยและงานที่จะออกมาจะได้มีคุณภาพนะครับ